รังนกก็สองอัน
ครับลำไยสดจัมโบ้จากลำไยกะโหลก ซื้อลำไยหวานๆเดินมาด้านนี้นะครับ ซื้อลำไยหวานๆเดินมาด้านนี้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นปีกกลางจ้ะ10 บาท ปีกกลางนะ10 บาทอร่อยน่าเป็นเนื้อเยอะอยู่
35ครับ3 โล 100ครับลำไยครับสดๆใหม่ๆลูกใหญ่ๆครับน่าซื้อครับ แอปเปิ้ลมีส้มสายนะซื้อส้มหวานนะได้นะจ๊ะส้มสวยส้มหวานจ้ะ
ก็50 บาท
ลำไยกะโหลกลูกใหญ่จัมโบ้เลยวันนี้3 โล 100เดียว
ข้าวจั๊วะ
น่าซื้อมาจ้า
อยู่ใต้ดินแท้ๆทำซะข้าวบ้ง หน่อไม้
สตอไหมคะ3 กรัม 50เลยค่ะ
ไม่เอาจะเอาอันนี้ กินได้เลยไหมเนี่ย
กินได้เลยค่ะเหลือถุงเดียวแล้วค่ะ
ไม่ใช่ขมนะ
ประมาณ150ถุงเหลือถุงเดียวแล้วค่ะ ต้มยานางก็มีจ้า3 ถุง 50เลยจ้ะ
ลำไยสดลูกใหญ่น่าซื้อจ้ะลำไยกะโหลกจัมโบ้
ไม่เอาเอาอันนี้ ชอบลุ้นปอก <laughs> ชอบปอกแล้วลุ้น
ครับลำไยหวานๆด้านนี้ครับลำไยสดๆครับ กะโหลกมาด้วยจากเมืองเหนือเมืองหนาวนะครับ ลำไยหวานเยี่ยมเลยจ้า35 3 โล 100ส้มก็อร่อยลูกเลือกได้ขายน้ำผึ้ง แมนดารินก็มีนะจ๊ะส้มหวานจากออสเตรเลียจ้ะ แอปเปิ้ลสวยๆเลือกเอาเลย10 บาท แอปเปิ้ล10 บาทครับ
ไม่ซื้อนะ โอ้ยยากเลยวิธี
เลือกได้นะครับเลือกเลย
คืออะไรเนาะ
มีแอปเปิ้ลมีลำไยจ้ามีส้มสายน้ำผึ้งหวานๆนะครับ